โอเค สวัสดีครับ วันนี้แอดมินขอมาดูทองหน่อยนะ เพราะเนื่องจากว่าทองอะ ราคามันเท่าไหร่แล้วนะ เนี่ยแอดมินเนี่ยอยากจะบอกว่า ขายทองไปเกือบหมดแล้วอะเหลืออยู่นิดเดียวเองหรือนิดเดียวอะไม่กี่แสนอะ เหลืออยู่ประมาณสัญญาหนึ่งมันเท่าไหร่อะ400,000มั้ง 4-5 แสนอะเหลืออยู่สัญญาหนึ่งสัญญาเป็นไม่ได้ GO ด้วยนะเป็น GF แบบ GF 10อะ มันเท่ากับทองประมาณ10 บาทนะ ตอนนี้เหมือนมีทองอยู่10 บาทอะ ทอง10 บาทก็ตีไปเท่าไหร่แล้วกัน คิดเอาเอง ก็เพราะว่ามันขึ้นไงเห็นป่ะตั้งแต่ตรงเนี้ย ขึ้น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 มาแอดมินก็ ตอนลงลงอ่ะ ก่อนอันนี้มันลงนะรู้สึกเห็นไหม เดี๋ยวมีช่วงลงเนี่ย แต่ตอนนี้มัน G O G H เนี่ยมันของเก่ามันต้องเป็น G O Z อ่ะเนี่ยมัน G H นะเนี่ยช่วงที่มันขึ้นทำไฮอ่ะมันลงลงลงแอดมินก็ทยอยซื้อนะเนี่ยซื้อซื้อซื้อเวลาขึ้นมาก็ปล่อยปล่อยบ้างนะแต่ก็เวลาขึ้นไม่เยอะก็ปล่อยปล่อยไม่เยอะอะไรเงี้ย ก็สะสมมาเรื่อยๆอ่ะแล้วมาถึงตรงเนี้ย เนี่ยตอนลงรอบนี้ก็ขายอยู่นะ เห็นปะเนี่ยช่วงเดือนอะไร12อ่ะจำได้ยังซื้ออยู่ใช่ไหมแล้วก็ ตั้งแต่เนี่ย ช่วงปลายเดือนที่แล้วอ่ะวันที่20ลงมาเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นมาแอดมินก็ขายนะแอดมินก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะ มีตอนนั้นมีกี่สัญญา 4-5 สัญญามันจะไม่ผิดอ่ะ จำไม่ได้อ่ะกี่สัญญาแต่ก็ปล่อยไปเกือบหมดแล้วอ่ะ ปล่อยไปจนเหลือสัญญาเดียวอ่ะเป็น GF 10ด้วยเท่ากับทอง10 บาทนะ เนี่ย ก็กำไรอ่ะกำไร พอสมควรเลยแหละเพราะว่ามันขึ้นเราซื้อถูกไงแล้วก็ขึ้นมาทยอยขายอ่ะใช่ไหมเราใช้กลยุทธ์เนี่ย แล้ววันนี้เป็นวันที่มันลงวันแรกเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปในเว็บสตรีมมิ่งอ่ะไปกดซื้อ แต่เดี๋ยวพูดก่อน เนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวให้ดู เน็ตมันช้าไม่ค่อยอยาก GeoCon แล้วกัน GeoCon มันจะดูง่ายกว่า แต่เวลาเทรดอ่ะแอดมินไม่ได้ดูตัวนี้เห็นป่ะ GeoCon มันจะดูง่ายเพราะมันไม่มีช่วงต่อรอยต่อเห็นป่ะ มันไม่มีรอยต่อของสัญญาไงมันจะมีมันหมดเนี่ยช่วงขึ้นเนี่ยเดือนไหนเดือน10เนี่ยแอดมินก็ขายไปหมดแล้วนะแล้วก็ช่วงเดือน11เนี่ยลงมาเนี่ยก็ทยอยซื้ออ่ะซื้อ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 มีขึ้นมาก็มีปล่อยบ้างแต่ว่าก็ทยอยซื้อนะเห็นป่ะ เนี่ยแล้วก็มีช่วงเนี้ย เนี่ยตั้งแต่เดือนวันที่20เดือน12อ่ะจนถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะปัจจุบันเนี่ย28เดือน1อ่ะเนี่ย27แล้วกันเพราะว่า28มันวันเนี้ย ใช่ไหมต้องเอาเมื่อวานอ่ะ27แล้วกัน เนี่ย ระหว่างช่วงเวลาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยแอดมินปล่อยไปเกือบหมดแล้ว ปล่อยทองไปเกือบหมดเลย เห็นไหม ทองมันประมาณเนี้ยให้คืออยากจะให้ดูให้เห็นภาพไงว่าทองอ่ะ มันมีลักษณะประมาณเนี้ย ก็ลองไปดูคิดกลยุทธ์เอาแล้วกันนะว่าจะทำยังไงแต่แอดมินก็ขายแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันลงวันเนี้ยจะซื้อวันแรกจะเริ่มซื้อแล้ว แล้วก็มันถ้าเกิดมันลงมาเรื่อยๆนะ ก็จะซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ เนี่ยใช้วิธีง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายๆมากเลยเดี๋ยว เนี่ย ย่ออะไรไม่ค่อยได้เยอะนะเนี่ย มันลงมา ตอนนี้มันอยู่ที่2760นะเนี่ยเดี๋ยวแอดมินต้องไปซื้อแล้วเพราะว่ามันลงมาจาก8ประมาณ2,800อะลงมาเหลือ2760ก็เป็นจุดที่จะเข้าได้อะไรเงี้ย ก็ใช้วิธีเนี้ยลงมาก็ทยอยซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวมันขึ้นมาปล่อยมันถามว่า มันลงเยอะไหม ถ้าเป็นทอง GO อ่ะ GO มันจะอิงกับ ดอลลาร์สหรัฐไง มันจะลงเยอะมันจะได้เนื้อมันจะทำกำไรง่ายกว่านะแต่ถ้าเกิดเป็น GF อ่ะตัว GF เดี๋ยวให้ดู GF 10 คอนน่ะเดี๋ยวให้ดู GF มันมี2แบบนะ10กับ10 50นะ ต้องเลือกส่วนใหญ่แอดมินอ่ะเลือก10 50แบบมันเป็นทองใหญ่ไงซื้อ GF เท่ากับทอง50บาทแล้วก็ไม่เอา GF ว่ามันเยอะๆไปเนี่ยแอดมินซื้อ GF 10เนี่ยเท่ากับทอง10บาทคิดง่ายๆเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นทองไทยอ่ะบางทีอ่ะ เนี่ยมันขึ้นไม่สุดอ่ะมันแอดมินไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นทองไทยนะเพราะว่า เนี่ยเวลามันจะขึ้นอ่ะมันก็ขึ้นแล้วแบบมีค่าเงินอ่ะ บางทีค่าเงินบาทช่วงนี้แข็งด้วยทำให้ทองแบบเวลามันขึ้นเราก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ ถ้าจะเล่นทองโลกดีกว่ามันผันผวนดีกว่าอะไรเงี้ย เนี่ย GF 10เนี่ยแอดมินก็แค่เอา ไปบริหารสัญญามากกว่าแต่ถามว่าอยากเล่นทองไทยกับทองโลกอ่ะอันไหนดีกว่าแอดมินว่าทองโลกทอง GO ดีกว่า GF นี่คือทองไทยนะเห็นปะมันจะเป็น 40,000 บาท 30,000 43,000 44,000 อะไรเงี้ย เป็นทองไทยแล้วก็ เวลาขึ้นลงบางที ทองโลกมันขึ้นเยอะแต่พอเป็นทองไทยอาจจะขึ้นไม่เยอะเท่าเพราะว่ามันมีค่าเงินบาทเนี้ยและค่าเงินบาทมันชอบสวนกับราคาทองคำด้วย ก็เลยจะบอกประมาณเนี้ยว่าวันเนี้ยเดี๋ยวแอดมินคงจะเข้าไปซื้อมาอัปเดตทองคำให้ฟังหน่อยนะโอเคตัดคลิปก่อนแค่เนี้ยไปละ